สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับสำหรับ Line Basic ตอนนี้ครับ เราจะมาชวนคุณผู้ชมทำการ Copy Link Line กันครับ ตอนนี้หลาย ๆ ท่านครับผมสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ที่ยังไม่คุ้นเคยกับการใช้ Line เท่าไหร่ครับผมหรือไม่สามารถค้นหาลิงก์ Line แบบนี้ได้ครับ เพื่อที่จะ add เพื่อนนะฮะเวลาที่เราอยากให้เพื่อนของเรานะ add มาเป็นเพื่อนของเราแบบนี้เอ๊ะพูดยังไงงงนะครับผมเอาเป็นว่ามันมีอยู่ สองสาม วิธี หรือมากกว่านั้นครับในการที่จะเป็นเพื่อนกับเราในทางไลน์เช่น เราต้องการจะส่งลิงก์ไปให้เพื่อน เพื่อจะให้เพื่อนส่งต่อไปให้กับเพื่อนคนอื่นๆ เพื่อ add เข้ามาเป็นเพื่อนเราเอาฟังยิ่งฟังยิ่งงงเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับ มันสามารถที่จะแตะเข้าไปที่ลิงก์เดียว และก็ add เป็นเพื่อนกับเราได้ทันทีโดยไม่จำเป็นที่จะต้องมี QR code หรือว่าจะต้องมี Line ไอ ดี ครับ แต่อันดับแรกครับคุณผู้ชมครับผม เรามาดูวิธีการหาลิงก์กันก่อนครับใน Line ฮะ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของหน้าหลักนะครับคุณผู้ชมฮะผมจะให้คุณผู้ชมไปแตะที่แถบการค้นหาที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม และมีขีดกั้นที่เป็นบาร์โค้ดตรงนี้นั่นแหละครับ เมื่อเราแตะเข้าไปครับผมเราก็จะเจอกับคำว่าสแกน QR code สแกนข้อความ และที่เราต้องแตะก็คือคำว่า QR code ของฉันตรงนี้ครับ แตะเข้าไปเลยครับ จากนั้นฮะเราก็จะเจอ QR code ที่เราสามารถจะแชร์ หรือจะบันทึกไว้ก็ได้ครับผมสำหรับคนที่ชำนาญอยู่แล้วเรื่องนี้ไม่มีปัญหาแต่สำหรับ Basic Line ครั้งนี้ครับผมเราจะมาชวนคุณผู้ชมทำการคัดลอกลิงก์ครับผมเราแตะไปที่คำว่าคัดลอกลิงก์ตรงนี้ครับ จากนั้นฮะเรากลับจากนั้นฮะเราก็จะแชร์ตรงนี้เข้าไปครับ เราแชร์เข้าไปเลยครับ ตรงนี้ก็ได้ฮะเราแตะวางนะครับ ผมแตะเข้าไปที่ข้อความนะครับ พิมพ์ข้อความ แตะค้างไว้แป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นมาแตะคำว่าวางและส่งไปได้เลยฮะคุณผู้ชมครับ เวลาที่เราเพื่อนของเราได้รับลิงก์อันนี้นะเขาก็สามารถที่จะแชร์ต่อไปได้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยคือนายสมพงษ์นายสมชายอะไรก็สามารถที่จะแตะเข้าไปได้เลยครับ โดยไม่ต้องมี QR code ต่างๆ ก็จะเป็นวิธีการ add เพื่อนที่ง่ายมากๆเลยฮะและที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับ หลังจากใช้งานตรงนี้เสร็จแล้วเราสามารถที่จะกลับมาที่เดิม ในส่วนของคำว่า QR code ของฉันครับผมวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อน add มามากเกินไปแล้ว ไม่อยากจะมีเพื่อนมากไปกว่านี้แล้ว เราสามารถที่จะเปลี่ยนทั้ง QR code และคัดลอกลิงก์และลิงก์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ โดยแตะคำว่าโหลดใหม่ที่อยู่ด้านล่างครับ แตะคำว่าโหลดใหม่นะฮะซึ่งเขาจะบอกว่าการสร้าง QR code ใหม่จะทำให้ QR code ที่มีและลิงก์เชิญที่มีอยู่ของเดิมนะ ใช้งานไม่ได้อีกแล้วนะครับ ตกลงไหม เราก็ตกลงไปเลยครับคุณผู้ชมฮะทีนี้ฮะทั้ง QR code ที่มีและลิงก์ที่มีครับผมก็จะเป็นลิงก์อันใหม่ครับ เรามาแตะคำว่าคัดลอกลิงก์อีกครั้งหนึ่งนะครับ และเรากลับไปที่เดิมครับผม ไปที่แชทของเราแล้วลองมาทำการตรวจสอบดูว่าลิงก์ที่มีครับผมใช้งานได้ไหมมีการเปลี่ยนแปลงไหม คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าลิงก์อันเก่ามาลงท้ายด้วย อี เจ็ด ครับ แต่ลิงก์อันใหม่ลงท้ายด้วย H O ตัวใหญ่ครับผมนี่แหละคุณผู้ชมครับผมก็เป็นในเรื่องของ Line Basic ง่ายๆ ที่คุณผู้ชมสามารถจะติดตาม และก็สอบถามพูดคุยกับเราได้ในเรื่องการใช้ Line Application ครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับ สวัสดีครับ